สวัสดีค่ะ อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ ตุลาปี หกห้า นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ วันนี้ลมแรงกว่าทุกวันนะคะ เป็นลมหนาว ซึ่งกำลังกรมอุตุบอกว่าจะมีอากาศแปรปรวนและอากาศจะเริ่มเย็นก็เริ่มวันนี้เองค่ะ ลมแรงมาก แล้วเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่เลี้ยงบอนสีไว้ในตู้ แล้วอยากเอาออกมาอยู่นอกตู้ เพื่อนๆก็รีบทำเลยนะคะ ก่อนที่อากาศจะหนาวเย็นมากกว่านี้ ช่วงนี้บอนสีที่อยู่ในตู้ก็จะมีความสุขสบายดีค่ะ แข็งแรงดี แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดจะเอาออกนอกตู้มาเลี้ยงนอกตู้กัน ก็ให้รีบออกก่อนที่จะอากาศหนาวเย็นมากกว่านี้นะคะ เพื่อเป็นการทำความคุ้น คุ้นชินให้กับบอนสีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าบอนสีเขาจะต้องมาเผชิญกับลมที่แรงและอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ต้นใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะทนต้านทานได้นะคะ อย่างของเราที่สวนเราก็เอาออกมานานพอสมควรแล้วล่ะค่ะ ได้ประมาณ อ่า เป็นเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้บอนสีที่เราออกจากตู้มาอยู่นอกตู้นี้แข็งแรงสมบูรณ์ดีมาก แล้วก็เราว่าเขาจะไม่มีผลกระทบใดๆจากอากาศหนาวเย็นที่จะมาเยือนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มคุ้นชินกันแล้ว แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ กันกิ่งก้านหัก เพื่อนๆช่วยพยุงเขากิ่ง อ่า ก้านเขาไว้ก็ดีนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อย่างของที่สวนนะคะ เราใช้ไม้ที่ทำจากกิ่งของก้านของต้นปาล์มนะคะ เป็นปาล์ม อ่า เป็นพวกต้นจำพวกหมากเหลืองหมากเขียวต่างๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราเอาใบออกให้หมดแล้วก็เหลือแต่ก้านอย่างนี้ แล้วก็ใช้เชือกร้อยไปกับกิ่งแบบนี้นะคะ ประหยัดดีค่ะ เอาของที่มีอยู่ในสวนของเรามา เขาเรียกว่า reuse ให้เกิดประโยชน์นะคะ ตอนนี้บอนสีก็อยู่ดีนะคะ ลมพัดมาก็ไม่ได้โยกโครงเคง คือใช้ได้ดีเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บอนสีลูกไม้ต้นนี้สีสวยมากๆเลยตั้งแต่ออกมาอยู่ข้างนอก ทุกต้นเลยค่ะ สีสดสีแจ่มเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็เราจะมาบอกสูตรเคล็ดลับที่บอนสีของเรามาอยู่นอกตู้แล้ว สีสันสวยสดแบบนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆคือการบำรุงเขาด้วยสิ่งนี้ค่ะ นี่คือนม นมจืด นมจืดหรือนมอะไรต่างๆนานาที่เราทานไม่หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะเทรวมๆกันไว้ให้ได้เยอะๆ แล้วก็หมักทิ้งไว้ หลายๆวันก็ได้ค่ะ ยิ่งอยู่นาน ยิ่งหมักไว้นานความเข้มข้นก็จะยิ่งดีนะคะ เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆทานไม่หมดภายในหนึ่งวันสองวัน สภาพเขายังไม่ทันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปรดที่โคนต้นบอนสีได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากอยู่หลายวันแล้ว เขาแปรสภาพแล้วค่ะ กลายเป็นนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวแล้วค่อนไปทางบูดแล้วนะคะ ตอนนี้ จะมีความเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าความเข้มข้นสูงนี้เพื่อนๆต้องละลายน้ำก่อนนะคะ ถึงจะทำการลดไปที่โคนบอนสีได้นะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวจะเป็นการ เยอะเกินไปค่ะ เป็นการให้ปุ๋ยที่เยอะเกินไป ก็ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับบอนสี มากเท่าไหร่นักนะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยมีอยู่ครึ่งแก้วกาแฟ กาแฟเนี่ยใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยแก้วที่เรากินกาแฟซื้อกาแฟมาดื่มแล้วก็เหลือเนี่ยแล้วก็เอามาเทนมไว้ ขนาดนี้อย่าใส่หมดนะคะ ต่อน้ำในถังนี่ประมาณสิบลิตรนะคะ เราใส่ครึ่งหนึ่งพอค่ะ ใส่เยอะเกินไปมัน จะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเข้มข้นมากๆเลย เป็นนมที่หมักไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วนะคะ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเลยค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอ คนให้เข้ากันแล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปรด ใต้โคนเลยนะคะ แบบนี้ นี่ทำให้เพื่อนๆชมนะคะ เอาไปรดใต้โคนแบบนี้นะคะ อย่าไปรดที่ใบนะคะ เพื่อนๆค่ะ รดที่โคนบอนสีแบบนี้ แล้วบอนสีเพื่อนๆสีจะสดแบบนี้เลยค่ะ สดใสงามมากๆเลยค่ะ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่เราใช้อยู่ใช้มาประจำแล้วก็ เราจะทำอย่างนี้ประมาณเดือนละครั้งนะคะ บอนสีของเราจะสีสดแบบนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ